สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับวันนี้พามาทานนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู นะครับเป็นหมูตุ๋นลำไยไก่ตุ๋นลำไยข้าวขาหมูข้าวแกงนะครับชื่อร้านเจ๊อ้อยนะครับ พิกัดก็อยู่ถนนสันทรายสายเก่านะครับมาจากตลาดสามแยกสันทรายนะครับ ขับรถตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับจะไปเทศบาลสันทรายหลวงนะครับ ร้านจะเลยตลาดสามแยกสันทรายมาประมาณสักสองร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือนะครับเห็นป้ายร้านชัดเจนนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมูตุ๋นไก่ตุ๋นลำไยเนี่ยหากินค่อนข้างจะยากนะครับสูตรนี้นะครับก็เลยพามาดูแล้วก็พามาชิมนะครับเป็นร้านประเภท Clean Food Good Taste ร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับชื่อร้านอ่าเจ๊อ้อยนะครับเจ๊อ้อยนะครับ เจ๊อ้อยหรือเจ๊อ้อยเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงอ่าเจ๊อ้อยนะครับเจ๊อ้อยนะครับเดี๋ยวบอกชื่อร้านก็ผิดแล้วยุ่งเลยเจ๊อ้อยนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นลำไยนะครับก็ราคาเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะครับ สี่สิบบาทพิเศษห้าสิบบาทนะครับมีข้าวขาหมูข้าวขาหมูที่เป็นข้าวขาหมูสูตรของนครปฐมนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนมาพอดีมาเจอเจ๊เขาพอดีนะครับก็ กำลังปรุงนะครับรายการนะครับให้ดูนะครับข้าวขาหมูนี่ค่ะ นึ่งแบบโบราณเลยนะครับเขาเรียกว่านึ่งแบบบนซึ้งเลยนะครับรับรองว่านะครับอร่อยถูกใจแน่สำหรับคนที่ชอบข้าวขาหมูโดยเฉพาะข้าวขาหมูสไตล์แบบนครปฐมนะครับเชียงใหม่ก็หากินไม่ได้ง่ายนะครับข้าวขาหมูสไตล์นครปฐมก็จะอร่อย นิ่มเนื้อนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่มันนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนที่ผมให้ดูนะครับมีคากิด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อหนัง
ครับมีเนื้อหนังนะครับรับรองว่าอร่อยผมให้ดูนะครับนะครับ ของเจ๊อ้อยนี่ อร่อยแน่นอนนะครับเป็นร้าน Clean Food Good Taste นะครับ อยู่ที่พิกัด ย้ำอีกทีนะครับถนน สันทรายสายเก่า เลยจาก ตลาดสามแยกสันทรายนะครับมาจากตลาดสามแยกสันทรายให้เลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปนะครับก่อนจะถึง ปั๊มบางจากนะครับเอาง่ายๆพิกัดง่ายๆสังเกตนะครับก็จะมีป้ายนะครับบอกว่าร้าน เจ๊อ้อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นนะครับลำไยอันนี้ก็ไม่ใช่ของหากินง่ายอีกเหมือนกันนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นลำไยนี่หากินยากนะครับไม่ค่อยมีนะครับร้านยังมีเครื่องดื่มนะจำหน่ายด้วยนะครับมีโอเลี้ยงชาดำเย็นชามะนาวนะครับ น้ำกระเจี๊ยบด้วยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเครื่องดื่มก็อยู่ราคาที่ยี่สิบบาทนะครับก็ ให้ดูนะครับว่าเป็นราคาที่จับต้องได้จริงๆนะครับอร่อยนะครับก็ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับร้านเขานี่สะอาดสะอ้านกว้างขวางนะครับ ข้อสำคัญเป็นร้านเปิดใหม่แต่ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมาก่อนนะครับ รายการอาหารก็เป็นรายการอาหารอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าร้านน่านั่งนะครับสะอาดนะครับโอโถงร่มรื่นนะครับ อ่านี่ก็เจอน้องอ้นนะครับน้องอ้นนี่ก็สวัสดีครับน้องอ้นน้องอ้นนี่ก็เป็นลูกของเจ๊อ้อยนะครับเป็น ผู้ช่วยนะครับบริหารร้านนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวสไตล์นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหรือหมูตุ๋นที่เป็นไก่ตุ๋นหรือหมูตุ๋นลำไยนะครับก็เชิญมาทานได้นะครับ นะครับก็ดูนะครับราคานี่เป็นร้านเขาเรียกผมบอกว่าเป็นร้านมหาชนนะครับเป็นราคาที่ชาวบ้านเนี่ยเขาทานได้แล้วก็จับต้องได้ข้อสำคัญคือสะอาดรสชาติดีนะครับ Clean Food Good Taste นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับใครผ่านมาเส้นนี้นะครับทางถนนสันทรายสายเก่านะครับผมให้ดูบรรยากาศนอกร้านที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับจอดรถได้เยอะเลยนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นป้ายเสด็จสะดุดตานะครับเด่นสะดุดตาเลยนะครับชื่อร้านเจ๊อ้อยนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูไก่ตุ๋นลำไยข้าวขาหมูข้าวแกงนะครับสำหรับผักน้ำพริกฟรีนะครับให้ดูนะครับบริเวณร้านเขาน่านั่งมากครับสะอาดสะอ้านโอโถงนะครับเป็นร้านที่ แนะนำนะครับว่า สายที่ชอบทานแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับข้อสำคัญนี่ย้ำอีกทีนะครับขาหมูนี่เป็นขาหมูสูตรของนครปฐมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับอร่อยด้วยนะครับให้ดูนะครับนี่ให้ดูนะฮะ อันนี้ดูขาหมูนี่นึ่งแบบบนซึ้งโบราณเลยนะครับรับรองว่าอร่อยนะครับ ก็มีรายการอาหารของเขานะครับ ขออนุญาตเปิดดูนะครับอ่านี่เป็นไก่นะครับ ไก่ตุ๋นนะครับอ่า
อันนี้ไก่ตุ๋นด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นไก่ตุ๋นอีกนะครับเห็นไหมครับว่าน่าทานมากนะครับอาหารนี่ดูสะอาดสะอ้านและอร่อยนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบทานนะครับ ประเภทเส้นประเภทข้าวมีหมดนะครับนะครับก็รายการผู้พันพาเที่ยวก็พาเที่ยวไปปั่นไปเที่ยวไปชิมไปบางวันก็ขี่เป็นบิ๊กไบค์บางวันก็ขี่เป็นสกูตเตอร์เวสป้านะครับก็มีหลายกลุ่มหลายแนวพามาเที่ยวนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวนะครับก็จะพาไปเที่ยวนะครับและไปชิม นะครับอาหารต่างๆหลายๆที่นะครับแปลกๆใหม่ๆโดยเฉพาะอาหารที่มีชื่อนะครับโดยเฉพาะอย่างนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นลำไยหมูตุ๋นลำไยนะครับมีข้าวแกงขายด้วยนะครับมีข้าวขาหมูนะครับก็ให้ดูราคาเขาจับต้องได้นะครับพบกับรายการผู้พันพาเที่ยวติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่อง TikTok YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อรายการผู้พันพาเที่ยวเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็โควิดก็ไม่มีแล้วนะครับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็น้อยนะครับไม่มากแล้วเพราะฝนตกแล้วนะครับเชียงใหม่ก็ออกมาทานข้าวนอกบ้านได้แล้วนะครับก็อุดหนุน เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่เรา หากไม่สะดวกก็มาซื้อเป็นแบบ take home นะครับ แพ็คเป็นกล่องร้านก็มีบริการให้นะครับ อย่าลืมนะครับ เรามาช่วยกันอุดหนุน เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร้านเจ๊อ้อยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ ข้าวขาหมูข้าวหมูตุ๋นและก็ข้าวขาหมูข้าวแกงด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์สวยกว่าถ้อยคำเสกสรรที่พันรนาเปรียบเปยแดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลยเฮานี้สุดหาถ้อยเอ่ยเปรียบเปรยงามนั้นได้นาหากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักคราเขาคงจะจำติดตาตรึงอุรามิเคยเสื่อมคลายคู่เวียงพิงคือปิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมทราม